สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนในการเจรจาแบบทวิภาคีนอกรอบระหว่างการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ ในเมืองซามาคันประเทศอุซเบกิสถานโดยทางด้านผู้นำจีนได้กล่าวกับทางด้านผู้นำรัสเซียในขณะที่ต้องเผชิญกับโลกยุคที่ประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาจีนยินดีร่วมมือกับรัสเซียในการรับบทบาทมหาอำนาจและมีบทบาทผู้นำที่จะหล่อหลอมเสถียรภาพและพลังงานเชิงบวกมาสู่โลกที่กำลังสั่นคลอนด้วยความวุ่นวายทางสังคมทั้งนี้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ยืนยันการสนับสนุนของจีนในเรื่องอำนาจอธิปไตยและความมั่นคงของรัสเซียโดยแม้จีนจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนถึงปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียแต่จีนก็ได้สร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์กับรัสเซียอย่างต่อเนื่องในช่วงความขัดแย้งเกือบเจ็ดเดือนที่ผ่านมา ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็กล่าวขอบคุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ให้ความร่วมมือในเวทีนโยบายต่างประเทศว่ารัสเซียขอขอบคุณจีนเป็นอย่างสูงที่วางตำแหน่งของรัสเซียให้อยู่ในแนวทางที่สมดุลเมื่อพูดถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นในยูเครนรัสเซียเข้าใจดีถึงความกังวลของจีนเกี่ยวกับอนาคตของความขัดแย้งและในส่วนของรัสเซียนั้นรัสเซียยึดมั่นในหลักการของจีนเดียวและขอประณามสหรัฐกับมาตรการยั่วยุต่างๆที่เกิดขึ้นในช่องแคบไต้หวัน นอกจากนี้นะครับผู้นำรัสเซียยังได้หารือประเด็นนโยบายต่างประเทศที่สำคัญกับทางด้านผู้นำจีนว่าในปัจจุบันมีความพยายามที่จะผลักดันให้โลกมีเพียงขั้วเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจอย่างยิ่งและเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้อย่างแท้จริงทั้งนี้ปูตินได้ชี้ว่ารัสเซียและจีนยืนหยัดร่วมกันเพื่อระเบียบโลกแบบหลายขั้วที่ยุติธรรมและเป็นประชาธิปไตยโดยอิงตามกฎหมายระหว่างประเทศและบทบาทสำคัญของสหประชาชาติไม่ใช่กฎเกณฑ์บางอย่างที่บางประเทศคิดค้นและพยายามบังคับใช้กับประเทศอื่นๆโดยไม่ได้อธิบายว่ามันคืออะไร ผู้นำรัสเซียยังได้กล่าวถึงการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ ครั้งนี้ว่าเป็นเวทีสำหรับความร่วมมือที่สร้างสรรค์สมาชิกกลุ่มมีประเพณีทางวัฒนธรรมโมเดลทางเศรษฐกิจและลำดับความสำคัญของนโยบายต่างประเทศที่แตกต่างกันแต่ความเต็มใจที่จะทำงานร่วมกันในฐานะหุ้นส่วนเท่าเทียมกันที่จะให้ความเคารพซึ่งกันและกันให้การสนับสนุนความโดดเด่นขององค์กรจนทำให้ปัจจุบันนั้นเนี่ยครับองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ได้กลายเป็นองค์กรระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่รวมพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ขนาดใหญ่และประชากรประเทศครึ่งหนึ่งของโลกเข้าไว้ด้วยกัน สำหรับองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นั้นเป็นองค์กรบูรณาการทางเศรษฐกิจการสร้างความไว้วางใจกับการรวมชาติยูเรเซียจำนวนหนึ่งเข้าด้วยกันโดยมีรัสเซียและจีนเข้าร่วมด้วยรายชื่อสมาชิกถาวรอื่นๆได้แก่อินเดียคาซัคสถานคีร์กิสถานปากีสถานทาจิกิสถานและอุซเบกิสถานซึ่งในระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำของประเทศสมาชิกครั้งนี้อิหร่านได้ลงนาม ให้คำมั่นที่จะยกระดับสถานะจากผู้สังเกตการณ์เป็นสมาชิกขององค์กรอย่างเต็มรูปแบบด้วยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อสองผู้นำระดับโลกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นต่างบอกว่าเวลานี้เนี่ยจะพยายามผลักดันเนี่ยครับให้เกิด เรียกว่าความร่วมมือที่เป็นความร่วมมือที่มีความยุติธรรมนะครับยืนหยัดตามระเบียบโลกแบบหลายขั้วแล้วก็เป็นประชาธิปไตย